มาเก็บเห็ดปวกกันครับ นี่ เก็บไปแล้วหน่อยหนึง ดอกบานแล้ว ดอกจูมก็มี นู่น เห็นไหมน่ะ ไว้ตั้งเยอะเลย นู่น นู่น โอ้ คัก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  ขาวอากลากเลย นี่ โอ้ ใบไม้ปิดไว้ นู่น คัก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 หมานแล้ววันนี้ หมานอีกแล้ว อืม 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 นู่นนะ คักคักคักมีแต่ดอกงามๆ กำลังแกงพอดีเลย โอ้ ได้เยอะแล้วนี่ ได้เป็นโลแล้ว อยู่กับต้นไอ้นี่ โคนต้น จักเรียกต้นอะไรด้วย นี่ ผลงาน กลุ่มเดียว เฮ็ดหมู่เดียว ได้อยู่ประมาณสักโล